ซื้อ 1 แต่ได้ถึง 5 จ่ายแค่ 2,000 กว่าบาท แต่ได้อะไรมากกว่า Cooling เฮ้ย จริงดิ ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเปลี่ยนชุดระบายความร้อนเดิมๆ บนคอมเครื่องเก่าของคุณให้ดูดีมีสไตล์ แถมยังเย็นสบายและเพิ่มประสิทธิภาพได้อีกด้วยทำอย่างไรไปดูกันครับ และ 5 สิ่งนะครับที่คุณจะได้รับจาก Heatsink รุ่นนี้ไม่ใช่แค่ Cooling นะครับ มีอะไรกันบ้างไปดูกัน อันแรกนะครับแพ็กเกจที่ดูเท่มีสไตล์นะครับ ตั้งโชว์บนโต๊ะคอมก็ได้นะ อย่างที่ 2 คืออุปกรณ์เสริมที่เขาให้มามากมายเลยครับ ในกล่องนั่นเอง 3 Heatsink ที่มีประสิทธิภาพสูงมีทั้ง heat pipe ครีบระบายความร้อน มีพัดลมที่ทนทาน ซิลิโคนที่มีคุณภาพอีกด้วยครับ 4 พัดลมที่มีแสงไฟแบบ sRGB นะครับใช้กับเมนบอร์ดที่เป็น ARGB ได้เลย และก็ 5 นะครับ ของแต่งที่มีให้มาในกล่องอีกเพียบเลยครับสำหรับแบรนด์ Valkyrie นะครับต้องถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกรายหนึ่งในการที่ผลิตตัวชุด cooling ออกมาวางจำหน่ายในท้องตลาดนะครับ โดยเขาเป็นทีมที่ผลิตแล้วก็พัฒนาชุด cooling ที่มีความตื่นตาตื่นใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะ Liquid Cooling หรือว่าชุดน้ำปิดเนี่ยมีให้เลือกทั้งแบบ 240มิลลิเมตรและ 360มิลลิเมตรที่เป็น 3 ตอนนะฮะ มันดูสวยสะดุดตามากๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นเกมเมอร์ที่อยากสร้างความโดดเด่น เพิ่มความสวยงามให้กับเคสคอมของตัวเองนะครับ แล้วก็ชอบการติดตั้งที่สะดวกดูแลง่ายอีกด้วย และล่าสุดนะครับกับ Cooling Fan ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valkyrie แล้วก็ Loki นะครับ โดย Heatsink ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีในการผลิตแบบเดียวกันกับ Liquid Cooling เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Heatsink นะครับ Heat Pipe ชุดระบายความร้อนรวมไปถึงแสงสีต่างๆนะครับที่ติดตั้งมาบน Heatsink รุ่นนี้ เรียกว่าถอดแบบกันมาเพิ่มความสวยงามและให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีเลยครับ แต่เขาไม่ได้ขายแค่ความเป็น cooling ในการระบายความร้อนเท่านั้นนะครับ แต่ยังขายความเป็น story อีกด้วย อย่างเช่นนะครับ Valkyrie นะครับเทพธิดาแห่งสงคราม จัดเป็นหนึ่งในตำนานที่ถูกกล่าวขานกันมาในนิยายปกรณัมนั่นเองนะครับ อย่างเช่น สงครามแร็กนาล็อกเป็นต้นนะฮะกับภาพของนักรบหญิงที่ใส่ชุดเกราะสีขาว สวมหมวกแล้วก็ถือหอกนะครับมีปีกบินได้ด้วยนะครับ มีทั้งความงดงามแล้วก็น่าเกรงขามไปในตัวครับ ซึ่ง heatsink หนึ่งใน character นั้นก็จะมี Valkyrie ตรงนี้ครับ สีขาวโดดเด่นอยู่ด้านหน้านี่เองครับ ทีนี้มาดูทางโลกิกันบ้างนะครับ เป็นกล่องสีดำๆแดงๆ ที่คุณได้เห็นนะฮะ เป็นเทพเจ้าของทางแอสการ์ดครับ เป็นเทพแห่งไฟนะครับ เรียกว่ามีตำนานที่หลากหลายของเทพองค์นี้ในแร็กนาล็อกนั่นเอง รวมถึงนะครับเป็นส่วนหนึ่งของความสนุกในบทภาพยนตร์ที่เราคุ้นเคยกันอย่าง The Avenger ของทาง Marvel นั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังมีอีกหลาย character ที่เตรียมมาลงตลาด Cooling ด้วยนะครับ ใครที่เป็นสาย comic เนี่ยไม่ควรพลาดเลย ไม่ว่าจะเป็น Miss Dracula หรือว่าจะเป็น Joan of Arc นะครับ หลายท่านก็น่าจะคุ้นเคยกับชื่อเหล่านี้ดีไหมฮะ ใครที่ชื่นชอบความเป็น comic เป็นการ์ตูนเหล่านี้ไม่ควรพลาดเลยครับ และถ้าคุณเห็นแล้วกับ character แบบนี้คืออย่างที่คุณชอบเลย อย่างที่คุณค้นหามานานนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Gamers Lab Official นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok ทางหน้าเว็บไซต์นะครับ รวมไปถึงแฟนเพจ Gamers Lab นะครับ ตรงนี้บอกราคาไว้เลยครับ 2,790 บาทเท่านั้นครับ หลังจากเราพูดคุยได้ทำความรู้จักกับ Valkyrie กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่านะครับ ว่าในกล่องของ Heatsink ทั้ง 2 รุ่นนี้มีอะไรกันบ้างครับ ตัวกล่องนะครับมาแน่น ๆ แบบนี้เลยนะ ซ้อนกัน 2 ชั้น มีสีขาวตัดกับเส้นสายสีฟ้า ส่วนทางโลกินะครับ จะมาในโทนสีแดงดำดูน่าสนใจไม่น้อยเลย รวมไปถึงนะครับระบุรหัสของรุ่นมาเป็น SL125 นะครับ แล้วก็ตัวเลขของการรองรับ CPU ได้ถึงระดับ 230 วัตต์ TDP นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับ เพราะว่าหลายท่านอาจจะสงสัยว่าถ้าบอกเป็นตัวเลขแบบนี้จะใช้ CPU ระดับใดได้บ้าง กล่องหลักด้านบนนะครับ จะเป็นกล่องที่ใช้เก็บ heatsink พร้อมกับการกระแทกรอบด้านอย่างดีนะครับ การเปิดก็ดูเท่สุดๆเลย เพราะใช้วิธีการแหวกกล่องทั้งสองข้างออกมาแบบนี้นะครับ คุณจะเห็นตัว heatsink ที่ถูกดันขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ตั้งแต่ผมทำรีวิวมานะ ผมไม่เคยเจอแบบนี้เลย โคตรเจ๋งอะ่ะ เปิดขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นพัดลมขนาด 120มิลลิเมตรจำนวน 2 ตัวครับ เพลทติดตั้ง CPU อยู่ด้านใต้เมนบอร์ดครับ ขาล็อกพัดลม สายแปลงไฟ 4 pin ต่อ 2 พัดลมเข้าด้วยกันครับน็อตยึดสำหรับ CPU Intel และ AMD ขาล็อก heatsink ซิลิโคน 1 หลอดนะครับ แผ่นปิด heatsink ด้านบน ถอดเปลี่ยนได้ครับ น็อตยึดขาล็อกให้มา 4 ตัวนะครับ และสุดท้ายนะครับ จะเป็นของพรีเมียมนะครับ เป็นการ์ดแบบ game card เลยเขาทำมาให้เป็นพิเศษครับ และจากที่ผมได้ฟังข่าวมานะครับ ท่านที่ซื้อไปเนี่ยก็อาจจะมีพรีเมียมด้วยนะครับ ยังไงแล้วลองติดต่อทาง Gamers Lab นะครับ เวลาที่คุณจะช็อปครับ มาดูดีไซน์กันดีกว่านะครับ จากที่ได้เห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรุ่นของ Valkyrie ครับ สีขาวดูเท่เลยตัดกับสีฟ้าด้านบนนั่นเองนะครับสำหรับมิตินะครับก็จะไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ ความกว้างประมาณ 10 เซนครับ แล้วก็ความยาวประมาณ 12 เซนนะครับ สูงของ Heatsink เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 15.8 เซนนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งได้ในเคสที่เป็น mid tower ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหน้าแคบหน้ากว้างนี่ใส่ได้เกือบหมดเลยนะครับ อันนี้ผมได้ลองใช้แล้ว และที่สำคัญนะครับ ด้วยมิติที่เป็น tower แบบนี้นะครับ มันจึงสามารถใส่เข้าไปในเคส และไม่เข้าไปรบกวนการติดตั้งของอุปกรณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคจ่ายไฟ Heatsink Armor รวมไปถึงตัวแรมนะครับ เขาสามารถติดตั้งได้โดยไม่เกะกะเลยครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์เท่านั้นนะครับ Valkyrie เขายังใส่ใจในเรื่องของการผลิตอีกด้วยนะครับ เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Full Reflow Soldering นะครับ เป็นเวอร์ชัน2.0 แล้วนะฮะ ตรงนี้เป็นเทคโนโลยีการผลิตที่ทำให้ Heatsink เหล่านี้มีความทนทานและก็มีประสิทธิภาพด้วย โดยเทคโนโลยีดังกล่าวนะครับ จะเป็นการเชื่อมชิ้นส่วนทุกสิ่งเลยนะ เข้าด้วยกันด้วยกระบวนการความร้อนเอง ซึ่งไม่ได้ใช้กระบวนการแบบการเชื่อมต่อแบบบัดกรีทั่วไปนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือ ลดปัญหาความเปราะบางในจุดเชื่อมต่อนั่นเองนะครับ ลดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและทำให้ครีบระบายกับ heat pipe เชื่อมต่อกันอย่างแนบสนิทนั่นเองครับทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายโอนความร้อนได้ดีนะครับ จึงสามารถลดอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็วครับ ขยับมาที่ด้านล่างนะครับ คุณจะเห็น heat pipe สีขาวแบบเดียวกับ body เลยนะครับ ซึ่งเป็น heat pipe ขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับ ให้มาถึง 6 pipe ด้วยกัน ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าถ้ามองไปที่ตลาดโดยส่วนใหญ่นะครับ ในราคาใกล้เคียงกันเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 4 pipe หรือ 5 pipe เท่านั้นเองครับ และที่คุณเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นครีบระบายความร้อนสีขาวจำนวน 50 ชิ้นนะครับ และแต่ละชิ้นบางแค่ 0.4 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งความพิเศษของเขาก็คือเขาเคลือบด้วยสีที่เรียกว่า nano graphite ซึ่งใช้อยู่ในรถยนต์ด้วยนะครับ ตรงนี้มีข้อดีอย่างไรนะครับ นั่นคือมันสามารถที่จะทนทานต่อแรงแล้วก็รอยขูดขีดนะครับ อันนี้จะไม่เป็นรอยง่าย รวมไปถึงลดการเกิดนะครับคราบออกไซด์ที่เวลามือคุณไปจับอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตัว heat sink หรือว่าครีบระบายนั่นเอง อันนี้จะไม่เป็นได้ง่ายๆนั่นเองครับ และสิ่งนี้นั่นเองนะครับ มันก็ทำให้ตัว heat sink รุ่นนี้มีการระบายความร้อนที่ดีนะครับ เนื่องจากมีพื้นที่ในการที่จะกระจายความร้อนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ขยับมาที่ตัวพื้นด้านล่างตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเพจที่เป็นหน้าสัมผัสนั่นเองนะฮะ ตรงนี้จะทำหน้าที่ในการที่จะดึงความร้อนจาก CPU ที่เป็นหน้าสัมผัส CPU หรือว่าใครหลายคนเรียกว่าเป็นกระดองของ CPU นั่นเองนะครับ ดึงมาแล้วก็ผ่าน heat pipe เกิดปฏิกิริยานะครับ แล้วก็ดึงความร้อนขึ้นมาตัวครีบระบายความร้อนจะทำหน้าที่กระจายความร้อนนะครับ และมีพัดลมขนาด 120 มิลลิเมตรทำการเป่าลมออกนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการระบายความร้อนจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับ และถ้าสังเกตให้ดีนะครับ ตรงด้านใต้ของ heat sink เนี่ยเขามีซิลิโคนมาให้แล้วนะครับ เป็นซิลิโคนจากทาง Dosil นะครับ อันนี้รองรับเรื่องของอุณหภูมิและความร้อนได้ดี มันสามารถถ่ายเทความร้อนได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาลองเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง heat sink จาก Valkyrie นะครับที่มีการเคลือบ nano graphite เนี่ยกับ heat sink ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นแบบอลูมิเนียมแบบธรรมดาเลยนะ จะเห็นได้ว่าตัวอลูมิเนียมธรรมดาเนี่ยมันจะมีทั้งคราบมือออกไซด์แล้วครีบที่บิดเบี้ยวได้ง่ายนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนั้นลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่าจำนวนครีบหรือฟินบน SL125 ทั้ง Loki แล้วก็ Valkyrie มีค่อนข้างถี่เลยนะครับ มันจะมีส่วนที่ทำให้สัมผัสอากาศได้มากขึ้น สิ่งนี้มันจะช่วยในการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับ ลดอุณหภูมิจาก heat pipe ได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็กระจายลมด้วยพัดลมออกไปได้ไวนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นผลดีเลยครับ การสนับสนุนตัวซ็อกเก็ตนะครับก็มีได้มากมายเลยตั้งแต่ Intel 15XX นะครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วหลายคนก็อาจจะยังใช้อยู่นะครับมาจนถึง 1200 แล้วก็ 1700 นั่นเอง ส่วนทาง AMD นะครับก็รองรับตั้งแต่ AM4 มาจนถึง AM5 นะครับเพราะฉะนั้น AMD Ryzen ที่เป็น 7000 ซีรีส์คุณก็สามารถใช้ได้ครับมาดูที่พัดลมกันบ้างนะครับทาง Valkyrie เนี่ยเขาจะให้มาพัดลม 2 ตัวนะครับต่อ 1 ชุด heatsink นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถติดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมกันได้เลยนะครับโดยพัดลมเนี่ยจะพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ Fluid Dynamic Ball Bearing นะครับซึ่งจะเป็นแบบเทคโนโลยีที่ช่วยให้พัดลมเนี่ยทนทานแล้วก็ใช้งานได้นานนั่นเอง ซึ่งสเปคที่ให้มามันก็ไม่ธรรมดาเนี่ยนะครับพัดลมเนี่ยจะขนาด 120 คูณ 120 มิลลิเมตรนะครับความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 2,150 RPM นะครับตรงนี้จะบวกลบอีก 10% นะผมทดสอบแล้วเร็วมากๆนะครับอัตราไหลเวียนของอากาศอยู่ที่ 80 CFM นะครับแล้วก็ใบพัดเนี่ยออกแบบมาได้ดีระดับเสียงอยู่ที่ประมาณ 29 เดซิเบลเท่านั้นครับ และที่ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าพัดลมที่เขาให้มามันเป็นแบบพิเศษ ถามว่าพิเศษยังไงมาดูสังเกตตรงนี้ครับพัดลมนะครับก็จะให้มาเป็นแบบปกติ 1 อันนะครับก็คือหมุนตามรอบปกติเลยคือดันลมเข้านะครับแต่อีกอันนึงถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นแบบเป่าลมออกนะครับคุณไม่ต้องไปกลับด้านอะไรให้วุ่นวายนะคุณสังเกตแค่โลโก้เท่านั้นเวลาติดตั้งมันก็ง่ายขึ้นเยอะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ Valkyrie เขายังให้ความเป็นลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะครับด้านบนเนี่ยถ้าคุณเบื่อที่จะเป็นใช้รูปแบบตรงนี้นะครับอยากจะเปลี่ยนเนี่ยคุณสามารถถอดได้เลยนะฮะ แล้วเขามีอันใหม่เปลี่ยนให้คุณด้วยนะครับแบบนี้เลยติดเข้าไป แบบง่ายนิดเดียวครับคุณก็เปลี่ยนตัวเคสของคุณให้มันดูดีแล้วครับ ในการประกอบ Heatsink ลงเมนบอร์ดนะครับวันนี้ผมมีตัวอย่างเป็นเมนบอร์ดแล้วก็ CPU Intel Socket 1700 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือจะมีชิ้นส่วนนะครับที่เป็นขาล็อกแบบนี้ 1 ชุดนะครับแล้วตรงนี้เขาจะเขียนว่า Intel AMD ถ้าคุณดูหน้ากล่องนะจะเขียนว่า Intel AMD ให้ใช้ตัวขาล็อกจากตรงนี้นะครับและที่จะต้องใช้ต่อไปก็คือหมุดล็อกอันนี้แล้วก็ขาล็อกอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทีละขั้นตอนครับอันนี้จะเป็นเพจที่ติดด้านหลังของเมนบอร์ดนะครับถ้าจะใช้ในส่วนของ LGA 1700 นะครับเขาจะระบุมาเลยว่าให้คุณเลื่อนหมุดตัวนี้ให้ไปสุดเลยนะครับให้สุดทางเลยเสร็จแล้วนะครับตรงเมนบอร์ดนี่ด้านหลังแบบนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นรูต่างๆถูกไหมฮะเวลาที่ใส่ขาล็อกให้คุณใส่เข้าไปนะครับประกบให้ตรงกันแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ขั้นต่อมานะครับให้ใช้หมุดยึดแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เลยนะ เอามายึดตัวเพจด้านหลังนะครับโดยใส่เข้าไปทั้ง4รูเลยนะ เราไปเกินครึ่งทางแล้วนะครับที่เหลือวางอีก2ชิ้นแล้วก็จบแล้วนะตรงนี้จะเป็นตัวขาล็อกนะที่ใช้ยึดกับตัว heatsink เลยนะ เดี๋ยวจะมีหมุดแบบนี้นะครับ ซึ่งไว้ไขตรงหัวน็อตที่ยึดตัว plate นั่นเองนะครับ โดยที่เราใส่เข้าไปแบบนี้ ทีนี้ก็ได้เวลานะครับนำ heatsink ลงไปที่ตัวเมนบอร์ดกับขาล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ผมอยากจะให้สังเกตสักนิดนึงนะครับสำหรับคนที่จะประกอบพัดลมเข้าไปนะ คือเขาออกแบบมาให้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปกลับพัดลมให้วุ่นวายนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเป่าลมเข้าจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเป่าลมออกใบจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูนะ และเมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวพัดลมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหลังนะครับ ที่เป่าลมออกทางด้านหลัง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาติดตั้งสายกันครับ สำหรับหัวต่อนะครับที่จะต้องต่อเข้ากับเมนบอร์ดเนี่ยจะมีด้วยกันประมาณ 4-5 ชุดด้วยกันนะสำหรับตัวพัดลมเนี่ยเขาจะให้ตัว connector fan ที่เป็นแบบ 4 pin แบบนี้มานะครับ ตรงนี้คุณก็สามารถต่อเข้าได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพัดลม CPU ก็ต่อเข้าไปนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่คุณมีตัว connector ไม่เยอะมาก มีแค่ CPU fan กับ Chassis fan อย่างละอันนะครับ ผมแนะนำว่าคุณสามารถใช้สิ่งนี้ได้นะครับเขาให้เป็นตัวแปลงมาด้วยนะครับ คุณสามารถที่จะต่อเข้าไปแบบนี้ นะครับ คือจาก 2 หัวมาเป็นหัวเดียวเพื่อประหยัดตัว connector นั่นเองนะครับ คุณก็ดูว่าไหนเป็น CPU fan คุณก็เสียบเข้าไป นี่ ประหยัดช่องไปได้เยอะเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการเพิ่มแสงไฟ sRGB หรือว่า ARGB เนี่ยให้กับตัวพัดลมแล้วก็ Heatsink นั่นเองนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวพัดลมนะครับ ตัว Heatsink แล้วก็พัดลมเนี่ยมันจะแยกเป็น 3 ชุดด้วยกันนะครับ นั่นคือหัวต่อมันจะต้องมี 3 หัวแบบนี้นะครับ แต่จะทำอย่างไรล่ะ ที่มันจะให้ติดตั้งได้ครบนะครับ เพราะว่าอย่างเมนบอร์ดบางรุ่นเนี่ยมันจะมีให้แค่ชุดเดียวเท่านั้นที่เป็นตัว ARGB แบบนี้นะครับ แล้วก็บางรุ่นเนี่ยก็มี 4 pin ให้มี 3 pin ให้นะครับ แต่เวลาติดตั้งเนี่ยเราใช้ตัว ARGB 3 pin แบบนี้นะครับ การติดตั้งง่ายๆเลยนะฮะ ให้คุณเลือกพัดลมมาสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าพัดลมมันจะมี 2 หัวแบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมบอกว่ามันจะใช้ยังไงนะครับ เริ่มต้นที่พัดลมเนี่ยให้คุณเสียบเข้ามา ที่ตัว ARGB บนเมนบอร์ดก่อน ให้ตรงนะฮะ ดูให้ตรงเลย แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ครับปึ๊บ เสียบไปแล้วเนี่ยนะฮะ สังเกตว่ามันจะเหลือหัวแบบนี้ไว้ให้ คุณก็เอามา ต่อกับตัวพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นหัวแบบนี้นะครับ เอาให้ตรงนะครับ ต่อเข้าไปครับ จึ๊บ ปึก เรียบร้อยแบบนี้นะครับ และมันจะเหลือหัวแบบนี้ 1 อันนะครับ ในกรณีที่ คุณไม่มีหัวต่อ ARGB แล้วนะครับ ให้คุณเอาหัวต่อจาก heatsink ตรงนี้นะครับ เส้นที่อยู่จาก heatsink เนี่ย เอามาต่อกันแบบนี้ครับ เท่านี้ก็ครบ loop แล้วนะครับ ทุกอย่างสามารถต่อด้วย connector เดียวกันได้นะครับ จะยากอยู่ทางเดียวนะครับ ก็คือ คุณจะต้องจัดเก็บสายให้มันเรียบร้อยและสวยงาม อันนี้อยู่ที่ฝีมือนะครับ ฝีมือใครฝีมือมันในการจัดเก็บสายให้มันสวยนั่นเองครับ หลังจากที่เราประกอบให้ดูกันไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใดนะครับ เราก็เข้ามาสู่บททดสอบกันดีกว่านะครับสำหรับในวันนี้ผมได้ติดตั้งนะครับตัว HeatSink SL125 ที่เป็นโลกิจากทาง Valkyrie นะครับ ใส่เข้าไปบนเมนบอร์ดแล้วนะฮะ โดยสเปคที่เรานำมาใช้ในวันนี้คือ Intel Core i9 12900K ครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับการทำงาน 16 Core 24 thread แต่ที่เด็ดสุดๆนะครับ นั่นคือค่า TDP สูงสุดของเขานะครับ ในช่วงที่peak เนี่ยอยู่ที่ 241 วัตต์นะครับ แต่ Heatsink รุ่นนี้นะครับเขาระบุไว้ว่า 230 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Heatsink Valkyrie รุ่นนี้จะเอาอยู่ไหมครับ มาเริ่มต้นด้วยโปรแกรมอย่าง CPU Burner นะครับ จากทาง Furmark นะครับ รุ่นนี้เรา run กันแบบ 100% Full Load ตามปกติเลยนะครับ CPU ทำงานไปที่ระดับ 200 วัตต์ TDP นะครับ กับอุณหภูมิเริ่มต้นเนี่ยจะวิ่งไปแตะราวๆสัก 90 องศาเซลเซียสเลย แล้วก็ลดลงมาเหลืออยู่ที่ราวๆ 66-68 องศาเซลเซียส กับโหลดที่ 125 วัตต์นะครับ แต่สิ่งที่สังเกตได้นะครับ รอบพัดลมเนี่ยดันไปสูงสุดอยู่ที่ 2,220 RPM เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เรามาลองด้วยโปรแกรม 3D Render อย่างตัว SPECviewperf 2020 นะครับ ตัวนี้ใช้ CPU ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อุณหภูมิเนี่ยมันจะไปหนักที่การ์ดจอมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผลการทดสอบที่ได้นะครับ อุณหภูมิก็ไปแตะอยู่ที่ราวๆสัก 40 กว่าองศาเซลเซียสเท่านั้น ขยับมาที่การทดสอบเกมกันบ้างนะครับ ผมทดสอบด้วย Forza Horizon 5 นะครับ CPU เนี่ยทำงานไปประมาณสัก 28-30%เท่านั้นเองนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ 56 องศาเซลเซียสเท่านั้น เรียกว่าค่อนข้าง cool สบาย ๆ เลยทีเดียวครับ อีกเกมหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมโหด ๆ เหมือนกันอย่าง Call of Duty Warfare Warzone 2 นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Action FPS นะครับ CPU เนี่ยใช้ไปราวๆสัก 27 องศาเซลเซียสนะครับ ค่า TDP ไปอยู่ที่ประมาณสัก 87 วัตต์นะฮะ อุณหภูมิในการทำงานอยู่ที่ประมาณ 56 องศาเซลเซียสเท่านั้น ถ้าใครเป็นคอเกมแบบนี้นะครับ แล้วคุณแบบอยากจะลงเล่นกับเพื่อนแบบยาวๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้สบายๆครับ Heatsink นะครับ Logi แล้วก็ Valkyrie นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้สามารถจัดการ Intel Core i9 12900K ที่มีค่า TDP สูงกว่า 200 วัตต์ได้อยู่หมัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหา Heatsink ที่อยากจะใช้กับ CPU ตัวแรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Intel หรือว่า AMD เองนะครับ คุณสามารถไปช็อปกันได้แล้วนะครับ เวลานี้มีจำหน่าย คุณสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Gamers Lab นะครับ ที่เป็น Official มีจำหน่ายทั้งทาง Shopee แล้วก็ Lazada แล้วด้วยครับ เรามาเคาะกันดีกว่านะครับว่า Heatsink จาก Valkyrie ทั้ง 2 รุ่นนี้เหมาะกับใครนะครับ กลุ่มแรกเลยนะ ผมมองว่าคนที่ไม่ชอบความจำเจความเบื่อหน่ายของเคสธรรมดาเดิมๆ ที่เป็นอาจจะเป็นสีดำหรือว่าเป็นสีอื่นๆนะครับซึ่งมันดูเรียบง่ายเกินไป และคุณอยากจะเปลี่ยนให้เคสของคุณดูน่ารักสดใสนะครับ heatsink รุ่นนี้นะครับมันก็จะตอบโจทย์ได้เพราะมันมีทั้งลวดลายที่เป็น comic สีนะครับเป็นโทนสีขาวสีดำซึ่งคุณสามารถคุมโทนของเคสได้เลย และยังมีแสงไฟ sRGB ที่จะเพิ่มความสวยงามให้กับเคสได้แบบง่ายๆอีกด้วยนะครับ ถัดมานะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ไม่ชอบความยุ่งยากครับ ประกอบง่ายติดตั้งง่ายใช้งานได้เลยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชื่นชอบตัว heatsink รุ่นนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าคุณมีไขควงแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ใช้คู่มือก็ได้ในการประกอบนะครับ คู่มือเขาบอกว่าอย่างละเอียดยิบเลยครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Valkyrie Gamers Lab แล้วก็ Tsunami นะครับ ที่ได้ส่ง heatsink เท่ๆแบบนี้มาให้เราได้ทดสอบกัน แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกันด้วยว่า heatsink มันดูดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ถ้าคุณคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์สำหรับคุณในการที่จะเลือก heatsink ครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ